เมื่อนักแข่งเวียดนามมาบุกเซิร์ฟไทย วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสกดเจอทีม เอฟ พี ที Fat ใน rank Glorious หนึ่งร้อยสี่สิบ ดาว โดยทีมของผมจะประกอบไปด้วยมาริสบีท็อกและทีมฝั่งตรงข้ามก็จะมีห้วยหงและเกนะครับ ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในเซิร์ฟไทยนะตอนนี้ มาดูกันนะครับว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่า แต่ก่อนจะไปชมคลิปนี้ผมฝากกดไลค์แล้วก็ไปลุยกันดีกว่าครับ RichMan Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทางเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ RichMan Shop เท่านั้น เฮ้ย เวอร์อยู่นะ เค ที เอส
Defeated an enemy.
สายฟ้าฟาด ลายล้าง เจ้าจะได้เห็นชีวิตใหม่
คือมันมานั่งเล่นหายากลางเนี่ย มันช่วยใครได้บ้างเนี่ย
สายฟ้าฟาด
ระวังพุ่มไม้
ตัวยิ่งเบาๆอยู่
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
Ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สายฟ้าฟาด ในโลกของผู้อ่อนแอและแข็งแกร่ง คือวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเอง สายฟ้าฟาด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
โอ้ my god ต้นไม้น้อง
โจมตี คาเฟนี่
สายฟ้าฟาด
Land of smoke.
จะทำลาย สายฟ้าฟาด
An enemy has been defeated.
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง ไอ้ข้า ไอ้ข้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
คือแบบยิงสุดชีวิตแล้วว่ะน้องๆ
สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า เออ ไอ้ข้า
Onslaught. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วยโจมตีป้อมศัตรูเลย
สายฟ้าฟาด สายฟ้าจะปัดเป่าทุก
คือแบบมันถึงเวลาของผมแล้วไงของของครบแล้วนะใช้แค่นี้แหละ
สายฟ้าฟาด
Ultimate.
สายฟ้าฟาด
An enemy has been defeated.
สายฟ้าฟาด
รีบตีแล้วเพื่อน
สายฟ้าในโลก ล้วนมีไว้ให้ข้าควบคุม
โจมตี
ไอ้ข้า
An enemy has been defeated.
สายฟ้าฟาด
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สายฟ้าฟาด
อุ๊ยว่าแล้วไม่หายไปไหน บอกได้เพื่อน
โจมตี
ไอ้ข้า เออสายฟ้าฟาด
รวมตัว
เบื่อพวกเล่นซิปคาเฟเอาเปรียบคนอื่นไปปะกาจะเลี้ยงกันแค่นั้นไม่เอาไรละชีวิต
เอออันนี้ก็จริง เอ้าผมปล่อยให้มันรอดแล้วมันแบบมายืนชาชีพ ฆ่ามันฆ่ามัน
Enemy has been defeated. Enemy dominated. Shut down.
สายฟ้าฟาด เออ สายฟ้าฟาด
Dominated.
สายฟ้าฟาด
Team has destroyed a tower.
สายฟ้าฟาด
ระวัง Dark Slayer ให้ที
สายฟ้าฟาด สายฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
วิอาจสูญสิ้น
สเต็ปดึง ulti ผมเหรอ แม่งเท่จัดเลยอะเมื่อกี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
โจมตี
ไอ้ข้า
ถอย
สายฟ้าฟาด
โบเอาเปรียบคนอื่น
ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด
รวมตัว
อาจคือคนไร้ค่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Legendary!
ได้ทุกสิ่ง
An ally has been defeated.
สายฟ้าฟาด สายฟ้าฟาด
Legendary!
สายฟ้าจะปัดเป่า
Double kill!
ไอ้ข้า
ยากหน่อยน้องพี่เกิดแล้วว่ะแบบหยุดยากแล้วนะ
สายฟ้าฟาด สายฟ้า
เฮ้ยมีสับกงสับเกิด มันสับทำไมเนี่ยโอ้โห ของหายหมดตัว
ฟ้าฟาด
An ally has been defeated.
เยน่าเหลือก็เกิดกับลองกีนุษเออมันกาไม่ได้แล้วเหรอ
แต่ก็มีหลายสิ่งที่เจ้าไม่อาจเอาชนะได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สายฟ้าฟาด นี่
คือมันยังไม่จบนะเว้ยถึงมันตายอะแม่งขายของไปหมดแล้วอะ
ไอ้ข้า
เอ้าแล้วไม่ตีมันก่อน
ไอ้ข้า ไอ้ข้า
เดี๋ยวสับบ้าง
การทำลายล้าง เจ้าถึงจะได้ชีวิต
มา พร้อมถวายชีวิต
Your team has destroyed a tower.
สายฟ้า ในโลกนี้ ล้วนมีไว้ข้าควบ
ถวายชีวิตเพื่อทีมนะ
สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า
รวมตัว
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
สเต็ปดึงอัลติห้าสิบห้าจะร่วง
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Triple kill!
โจมตี